เออ ชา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 
ชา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 
ชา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  เออ นะแทนพวงมาลัยกราบท่านพระเดิมชัยสะสมทรัพย์ที่ดูแลกำกับนรกระทรวงแรงงานใหญ่ ท่านเป็นประธานของเรา
เราพูดไม่ทัน
ครับ ว่าน้อมคารวะด้วยวาทะเพลงชอยและเชิญฟังกันสักหน่อยเถิดว่าหญิงชายว่าวันนี้มากันสามคนมากันสามขา
เดี๋ยว
อะไรครับ
เห็นฉันเป็นทหารผ่านศึก
ทำไมล่ะ
มาสามคนก็ต้องหกขา
เดี๋ยวนี้หนึ่งสองเอาไปไหนคนเนี่ย สงสัยแวะเข้าห้องน้ำไง
ยังไม่มา
อ๋อ ก็สามคนสามขาไม่ถูกหรอครับ
ไม่ถูกครับ
ต้องไงครับ
สามคนก็ต้องหกขา
อ๋อนึก
เรียกว่าขาไพ่ไง
ว่าขา ใช่ เอ้ยมากันสามคนนะมากันหกขา มีเทพเป็นมหานะมากันสามนายนำเสนอเรื่องราวนะบอกกล่าวคุณนะตามที่มีข้อมูลนอกกำหนดให้ วันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติและที่เขามีประกาศกันก็เอาไว้และเขามีกิจกรรมนำสร้างสรรค์ว่าเขามีกิจกรรมนำสร้างสรรค์กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนั้นไง เอชา เอชา ชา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 
น้อยแม่
เออละชาเออ ถ้าพูดนะถึงด้านแรงงานหรือบรรดาช่างฝีมือนะมีอยู่มากมายเรามีพ่อหลวงไทยได้สรรสร้างเรามีพ่อหลวงไทยได้สรรสร้างและทรงเป็นแบบอย่างละงานช่างหลากหลายและขอกล่าวลำพันนอจำนันจาเถิดพระเกียรติองค์ราชานะกันสักหน่อยเป็นไร ขอเอ่ยลำพันนอจำนันจาเถิดพระเกียรติองค์ราชานะพ่อหลวงไทยพระบาทสมเด็จนะพระเจ้าอยู่หัวของชาวไทยทั่วทั่วกันทั้งเหนือใต้ พระเป็นจอมปราชญ์ศาสตร์ศรีกวีศิลป์น้ำพระไทยหลั่งรินนะทั่วทินแดนไทยถ้าพูดถึงด้านช่างฝีมือพระคือผู้สร้างและด้านช่างฝีมือพระคือผู้สร้างทรงวางแนวทางนะมีนโยบายและส่งเสริมสรรสร้างแนวทางผลิต ว่าส่งเสริมสรรสร้างแนวทางผลิตและพัฒนาชีวิตให้แรงงานก้าวไกลพระอัจฉริยภาพเราซึ่งทราบกมล มีประโยชน์แก่ปวงชนนักกันมากมายพระเป็นผู้สร้างพระเป็นนักคิด ทรงเป็นนักประดิษฐ์นักคิดนักปฏิบัติทรงเป็นนักปราชญ์นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยโอ้โหพระองค์นี้นะครับ
ไม่เดี๋ยวก่อน
พระองค์ท่านนี่พระปรีชาสามารถเยอะมากนะครับ
เหนื่อยไหมที่ร้องคนเดียวเนี่ย
เหนื่อยอะสิ
เออ ร้องไป
นะพระเป็นนักคิดนักประดิษฐ์นักปฏิบัติทรงเป็นนักปราชญ์นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยทรงสนับสนุนงานช่างทั้งหมดผ่านโครงการพระดาบสความรู้ทอดทายมีเยอะเนี่ย
ครับ
ทำให้นะพระราชกรณียกิจเยอะมาก
ครับ
พระราชกรณียกิจจะลำพันจะกำหมดทั้งวันน่าคงไม่หมดได้ว่าพวกเราชาวแรงงานน้อมรำพันสรรเสริญพวกเราชาวแรงงานน้อมรำพันสรรเสริญขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนยาวไกลเอชา เอชา ชา ชาชาชา น้อยแม่ถ้าพูดถึงงานช่างมีมากหนักหนาจะบอกฟังกันไว้หนาพอเป็นฟังให้เข้าใจ
คือ
มีตัวอย่างนี้มาด้วยเหรอครับ
เดี๋ยว
อ๋อ สวัสดีครับพี่ เขากำลังพูดเรื่องหนอว่างานช่างนี่คงเป็นตัวอย่างละงานช่างใช่ไหม แกเป็นช่างหรือเปล่า
เป็น
อ้าว เฮ้ยตอบคำเดียวง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
เขาร้องกันแกมาอยู่เป็นเลยแกไม่ร้องเหรอครับ
แกถามผมบอกเป็น
เป็นช่างกันหรือเปล่าเป็นช่างอะไรบ้าง
เขาเรียกสารพัดช่างแกเห็นไหม
อ๋อเนี่ยเราเป็นสารพัดช่างอ๋อนับเป็นยังไง ราคาของเขามีพระอุปกรณ์มากมาย
ได้
นี่เอาไว้ทำอะไรแม้มันแปลกดีแฮะ
เอาไว้งัดแงะประตูบ้านใครก็ได้
ไม่ใช่
ฮะ
เขาพูดถึงงานช่างอยู่แกจะไปงัดแงะอะไรก็เล่า
เอา ตามแรกฉันเป็นช่างท่อประปาแต่เข้าบ้านไม่ได้นะก็ต้องเอาไอ้นี่ไปงัดไง
อ๋อ
ไปงัดไป
เข้าบ้านเขาไม่ได้
พอเสร็จแล้วที่แกก็ตามฉันนะสิเข้าไปเอาได้
วันหลังกดกิ่งมาดีกว่า
ทำไม
อย่าไปงัดแงะบ้านเขาเดี๋ยวตำรวจจับ
เหรอ
แล้วอีกแล้ว
นี่มันอะไรนะดูแปลกดีแฮะ
อ๋อ เป็นสิวเอาไว้แงะไม้
เอาไว้แกะไม้เอาเป็นช่างแกะนอว่าแกะไม้แล้วนี่เอาทำอะไรเป็นช่างอะไรแล้วนี่
ช่างฝีมือ อันนี้เป็นแปลงทาสีฉันเป็นช่างทาสียังไง
อ๋ ช่างทาสีแม่ไม่ดีจริง
อ่ะ
แล้วท่านผู้ชายผู้หญิงใครจะบริการเอาไปใช้แม้มีค้อนมาด้วย
อืม
นี่เอาบวกนี่ค้อน ไม่ค้อนมาด้วย
จ้ะ
ให้แกช่วยบอกแกเป็นช่างอะไรแกเป็นช่างอะไรเนี่ย
เอาไว้ฮะ ค้อนมาด้วยเอาไว้บอก
จ้ะ
ฉันก็เอาไว้ตอกก่อนตะปูไง
ทำไมต้องตอกตะปูนักกันก็เล่านี่
เอ้าก็เป็นช่างที่มีชื่อว่าช่างไม้
อ๋อช่างไม้ไว้ตอกตะปู
เออ
เรานี่ไม่ฉลาดเลย
เออไม่รู้เรื่อง
และที่แก
นั่นอะไร
เหน็บเฮ้ยให้ฉันถามบ้างดิเฮ้ย
เอา แกถามไม่ใช่สงสัยไงมันแต่งมาเยอะเลย
โอ้โห ออกมาฉันยืนเป็นใบอย่างเงี้ย
จะถามได้ว่ามา
เอาว่าไปว่าไป
ตอบได้หมดอ่ะ
เออ ลูกกูจะถามอะไรลืมเลย
อะไรไม่ดี
เออเออ
สงสัยนี่
ที่แกเหน็บหลังมาอะไรล่ะนี่
เขาเรียกว่าไม้ ทีไง
อ๋อ
ไม่ใช่ไม้แอลครับ
ไม่ใช่ไม้แอล
อ๋อไม้ทีอ๋อมีเป็นรูปตัวที
อ่า
ถ้าแกจะให้เป็นไม้แอลแกก็บิดไปข้างๆเป็นไม้แอลแล้ว
อ๋อ เล่นง่ายเนาะ
ถ้าตั้งนี่ก็เป็นไม้ทีเอาไว้ตีกัน
แล้วนั่นอะไรแล้วมองไม่ถนัด
อ๋อเขาเรียกสายวัด วัดอะไรก็ได้
เอาตรงนี้เหรอครับอ๋อใส่วัด
เนี่ยเหรอ
นี่สายวัด
อ๋อ
ยาวตั้งหลายเมตร
อ๋อ เอาไว้วัดอะไรนักกันเล่านี่
เอาไปวัดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่ก็ได้
อะไรวะเนี่ย นะพระราชกรณียกิจเยอะมากพระราชกรณียกิจจะลำพันจะกังหมดทั้งวันน่าคงไม่หมดได้ว่าพวกเราชาวแรงงานน้อมลำพันสรรเสริญพวกเราชาวแรงงานน้อมลำพันสรรเสริญขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนยาวไกลเอชา เอชา ชา ชาชาชา น้อยแม่ถ้าพูดถึงงานช่างมีมากหนักหนาจะบอกฟังกันไว้หนาพอเป็นฟังให้เข้าใจ
คือ
มีตัวอย่างนี้มาด้วยเหรอครับ
เดี๋ยว
อ๋อ สวัสดีครับพี่ เขากำลังพูดเรื่องหนอว่างานช่างนี่คงเป็นตัวอย่างละงานช่างใช่ไหม แกเป็นช่างหรือเปล่า
เป็น
อ้าว เฮ้ยตอบคำเดียวง่ายๆอย่างเงี้ยนะ
เขาร้องกันแกมาอยู่เป็นเลยแกไม่ร้องเหรอครับ
แกถามนี้บอกเป็น
เป็นช่างกันหรือเปล่าเป็นช่างอะไรบ้าง
เขาเรียกสารพัดช่างแกเห็นไหม
อ๋อเนี่ยเราเป็นสารพัดช่างอ๋อน่าเป็นอย่างนี้ราคาของเขามีเพราะอุปกรณ์มากมาย
ได้
นี่เอาไว้ทำอะไรแม้มันแปลกดีแฮะ
เอาไว้งัดแงะประตูบ้านใครก็ได้
เดี๋ยว ไม่ใช่
ฮะ
เขาพูดถึงงานช่างอยู่แกจะไปงัดแงะอะไรเขาล่ะ
เอา ตามแรกฉันเป็นช่าง ท่อประปาแต่เข้าบ้านไม่ได้นะก็ต้องเอาไอ้นี่ไปงัดไง
อ๋อ
ไปงัดใหม่
เข้าบ้านเขาไม่ได้
พอเสร็จแล้วที่
เออ
แกก็ตามฉันนะสิเข้าไปเอาได้
วันหลังกดกิ่งมาดีกว่า
ทำไม
อย่าไปงัดแงะบ้านเขาเดี๋ยวตำรวจจับ
เหรอ
เออ
และที่แกวะ
นี่มันอะไรนะดูแปลกดีแฮะ
อ๋อ
เอา
เป็นสิวเอาไว้แงะไม้
ไว้แกะไม้เอาเป็นช่างแกะนอว่าแกะไม้แล้วนี่เอาทำอะไรเป็นช่างอะไรแล้วนี่
ช่างฝีมือ อันนี้เป็นแปลงทาสีฉันเป็นช่างทาสียังไง
อ๋อช่างทาสีแม่ไม่ดีจริง
อ่ะ
แล้วท่านผู้ชายผู้หญิงใครจะบริการเอาไปใช้แม้มีค้อนมาด้วยนี่เอาบวกนี่ค้อน ไม่ค้อนมาด้วย
จ้ะ
ให้แกช่วยบอกแกเป็นช่างอะไรแกเป็นช่างอะไรเนี่ย
เอาไว้ฮะ ค้อนมาด้วยเอาไว้บอก
จ้ะ
ฉันก็เอาไว้ตอกก็ตะปูไง
ทำไมต้องตอกตะปูนักกันก็เล่านี่
เอ้าก็เป็นช่างที่มีชื่อว่าช่างไม้
อ๋อ ช่างไม้ไว้ตอกตะปู
เออ
เรานี่ไม่ฉลาดเลย
เออไม่รู้เรื่อง
และที่แกเหน็บเฮ้ยให้ฉันถามบ้างดิเฮ้ย
นั่น อะไร เอา แกถามไม่ใช่สงสัยไงแต่งมาเยอะเลย
โอ้โห ออกมาฉันยืนเป็นใบอย่างเงี้ย
จะถามได้ว่ามา
เอาว่าไปว่าไป
ตอบได้หมดอ่ะ
เออดูกูจะถามอะไรลืมเลย
แต่ละไม่ดี
เออเออ
สงสัยนี่
ที่แกเหน็บหลังมาอะไรล่ะนี่
เขาเรียกว่าไม้ ทีไง
อ๋อ
อ๋อ ไม่ใช่ไม้แอลครับ
ไม่ใช่ไม้แอล
อ๋อไม้ทีอ๋อมีเป็นรูปตัวที
อ่า
ถ้าใครจะให้เป็นไม้แอลแกก็ปิดไว้ข้างๆเป็นไม้แอลแล้ว
อ๋อ เล่นง่ายเนาะ
ถ้าตั้งนี้ก็เป็นไม้ทีเอาไว้ตีกัน
แล้วนั่นอะไรแล้วมองไม่ถนัด
อ๋อเขาเรียกสายวัด วัดอะไรก็ได้
เอาตรงนี้เหรอครับอ๋อใส่
เนี่ย
นี่สายวัด
วัด
อ๋อ
ยาวตั้งหลายเมตร
อ๋อ เอาไว้วัดอะไรนักกันเล่านี่
เอาไปวัดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นี่ก็ได้
โอ้ย อะไรวะเนี่ย